บางคืนฉันนอนซบเซา ป่านนี้เจ้าคงกอดเมีย กอดลูก ลึกซึ้งใจของ รักเมีย แล้ว เธอ โอ้ยอยากไปเมืองนอกเด้ เห็นเครื่องบินแล่นไกล อากาศมันร้อน แน่นอิงติ่งพี่น้องเอ้ย ลมแรงบ่มีเลย ผู้ใดบ่ทันนอนมาโสกันจักหว่างจักคราวก็ได้เด้อ โรแมนติกอยู่ซานเรือนสาวตุ้มก็ได้ ละจั่งว่าเดือนหงายแจ้งแยงเงาป่ากะเดิด เปิดผู้บ่าวช่องนี้ละส่วนว่าบ่เคย กุหลาบแดงกำลังอ้า กำลังบานที่อ้ายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อย่าไล่ลางหาเช้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ตามเธอบัดยามไกล เมื่ออะไรให้นางหวน ส่งคืน อย่ารอสา กุหลาบสีแดงพี่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย ขอเจ้าจงฟัง ยามใดเขาชังเจ้าจงคืนมา กุหลาบสีแดงที่มอบ แด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่น ยามคนพัง ฝากไปกระซิบ หัวใจเบาๆ เมื่อยามความเศร้ามันคงผ่อนคลาย เกิดวันที่สิบสี่กุมภาน้ำจับคงจือ น่าคิดถึงดอกไม้ โอ้ยยุงกัดนั่งอยู่ระเบียงรับลมก็บ่ได้ อยู่ในเรือนก็ร้อนพี่น้องเอ้ยนะคะ ฮ้อนแจกฮ้อนทานหยังกะด้อแท้ ฮ้อนปานนี้กินยาแอนตาซินก็บ่เซาดอก กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ โอ้พี่ตุ้มสวัสดีจ้าเลือบหาบสันมาดามโกมสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตะเมียเด้อ บ่ดื่มแล้วไหว้มันห่อนเนาะ หัวใจประคับประคองหัวจัก ถ้าหากหัวใจ พี่มีปีกบิน มามา มายายกงมาตำ มาตำจอกตำจอกไว้ <laughs>